มาดูเรื่องนี้กันหน่อยยังไม่จบสักทีฮะเรื่องของคลิปเสียง10 ล้านที่มีการระบุว่าเป็นนักร้องกอไก่
ค่ะ
แล้วมีทางคุณกฤษอนงค์เนี่ยออกมายืนยันให้สัมภาษณ์หลายต่อหลายรอบปฏิเสธว่าไม่ได้มีการเรียกเงินหรือตบทรัพย์แต่อย่างใดแต่ปรากฏเมื่อวานนี้ที่บก.ปปป.ตำรวจเห็นว่ามีการเชิญให้คุณกฤษอนงค์
อ๋อ อืม
มาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนักข่าวเองก็พยายามจะสังเกตสังกาว่าเอ๊ะคุณกฤษอนงค์มาหรือยังมาตอนไหนกับยังไงแล้วอยากจะถามความชัดเจนจากตำรวจด้วยว่าสรุปที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนกับให้ข้อมูลว่าอาจจะมีการออกหมายจับนักร้องสรุปออกหรือยังหรือจะแจ้งข้อกล่าวหาใครหรือยังมีรายงานแบบนี้ว่าช่วงเวลาประมาณบ่าย
ค่ะ อา
3 โมงเมื่อวานครับตำรวจปปป.ได้เชิญทางด้านคุณกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์เจ้าของเพจกฤษอนงค์ต้านโกงและสามีมาให้ข้อมูลนะฮะซึ่งปรากฏว่าตอนขามาเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าไม่ได้มีการพบกับสื่อแต่อย่างใดเหมือนกับว่าพยายามจะหลบสื่อหรือไม่อย่างไรแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ขอไม่อนุญาตให้บันทึกภาพหลังจากนั้นมีการให้ข้อมูลฮะประมาณเกือบ2 ชั่วโมงคุณกฤษอนงค์และสามีได้เดินทางกลับไปโดยหลบออกไปทางบันไดหนีไฟก่อนจะลงลิฟต์เชื่อมต่อไปยังอาคารจอดรถแล้วก็ออกจากจุดนี้ก็คือกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทันทีทีนี้นักข่าวก็เลยอยากจะทราบข้อเท็จจริงว่ามันคืบไปขนาดไหนก็เลยตรวจสอบไปที่แหล่งข่าวในปปป.นี่แหละนะฮะให้ข้อมูลว่าเป็นการเชิญคุณกฤษอนงค์มาสอบถามข้อมูลในประเด็นข้อสงสัยทั้งเรื่องคลิปเสียงเรื่องของเงินแต่ยืนยันฝั่งตำรวจนะบอกว่ายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆเป็นเพียงการเชิญมาให้ข้อมูลเท่านั้นส่วนความคืบหน้าในเรื่องการขอหมายจับนักร้องขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำพยานให้ครบถ้วนตรวจสอบเส้นทางการเงินก่อนที่จะพิจารณาขอหมายจับย้ำว่าจะดำเนินการโดยเร็วที่สุดเช่นเดียวกันกับประเด็นนักการเมืองสอเสือตำรวจปปป.ก็อยู่ระหว่างการประสานขอความร่วมมืออาจจะเชิญนักการเมืองสอเสือมาให้ข้อมูลด้วยนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูในส่วนของความเคลื่อนไหวของคุณวิทูลเก่งงานทนายความของบอสพอกันหน่อยเมื่อวานนี้เองก็ไปหลายที่เหมือนกันสน.พหลโยธิน
อืม ค่ะ
รวมไปถึงที่พบพนักงานสอบสวนกลางเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมาดูประเด็นนี้กันหน่อยเนี่ยนะเมื่อวานนี้ได้มีการเปิดเผยบอกว่าวันนี้ ทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะได้อนุญาตให้ญาติเนี่ยเข้าเยี่ยมบอสพอได้แล้วนั้นแต่ตนเองติดภารกิจจึงฝากหนังสือมอบอำนาจให้ทีมทนายเข้าไปให้บอสพอเซ็นมอบอำนาจให้ตนเองมาดำเนินคดีกับนักร้องกอไก่
กับ
ในข้อหากรรโชกทรัพย์มั่นใจว่ามีหลักฐานที่จะเอาผิดได้อย่างแน่นอนโดยมีคลิปเสียงขนาด 1.86 กิกะไบต์เนี่ยนะฮะมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีคลิปเสียงที่ก่อนหน้านี้ปรากฏคลิปนักการเมืองสอเสือเรียกรับเงินเหตุใดตอนนี้ถึงพุ่งเป้าไปที่นักร้องเรียนกอไก่เพียงคนเดียวว่าคุณวิทูลตอบยังไงไปฟังพร้อมกันนะ
ก็ไก่นี่แหละ
แต่ผมเมื่อกี้เขาจะฟ้องผมคดีหนึ่งนะพี่ถามอย่างนี้เดี๋ยวผมโดนคดีที่2ที่3เลยเนี่ย
ถ้าถามเรื่องคลิปเสียงค่ะคลิปเสียงที่บอกว่าบอสพอมีเนี่ยตอนนี้มีมากแค่ไหนคะ
ครับ โอ้เขามีพอสมควรนะ
512 เมกนี่ประมาณ
ไม่ใช่
กี่
เมื่อวานผมส่งให้ตำรวจไม่ใช่ส่งเม็ดส่งให้ตำรวจนี่ 1.86 กิกะไบต์ เพิ่งมานั่งเปิดดูเมื่อวานพรุ่งนี้คงเดี๋ยวคลิปเรื่องคลิปเนี่ยผมขอฟังให้ละเอียดละเอียดก่อนนะเอาไปยื่นให้ท่าน ครับ ผมว่าแกไม่เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยปล่อยแกไปเถอะ
ไม่เกี่ยว
ครับปล่อยแกไปเถอะ
แต่ก่อนหน้านี้มีคลิปเสียงนะคะว่ามีนักการเมืองสอเสือเนี่ย ไปเรียกไถ่
เราไม่คือพี่พอเขาคุยกับเขาบอกทางคน
อันนี้เป็นเรื่องนักร้องกอไก่กรรโชกทรัพย์นะฮะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ทางด้านทนายความของบอสพอเนี่ยยังไปพาพนักงานดิไอคอนกรุ๊ปเนี่ยนะฮะเข้าไปบันทึกประจำวันไปกับพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินด้วยหลังจากวันที่ 22 ตุลาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปคบ.ได้เข้าตรวจค้น 11 จุดที่เกี่ยวข้องกับดิไอคอนพร้อมยึดของกลางแล้วก็เชิญตัวพนักงาน 10 รายมาสอบปากคำนานถึง 8 ชั่วโมงและก็มีการยึดโทรศัพท์มือถือของพนักงานไปหมดเลย
ค่ะ
คุณวิทูลเปิดเผยฮะหลังจากเมื่อวานเนี่ยมีการบุกค้น 11 จุดที่มีความเกี่ยวข้องกับดิไอคอนแล้วก็มีการเชิญตัวเหล่าพนักงานเนี่ยไป 10 คนให้ปากคำในฐานะพยานก่อนนำตัวพนักงาน 10 คนมาสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็ให้พนักงานทั้งหมดเนี่ยปิดมือถือไม่ให้ติดต่อคนภายนอกหากจะติดต่อคนภายนอกต้องใช้ลำโพงมือถือเท่านั้น ตนจึงรู้สึกว่ามันเกินไปหรือเปล่า
อืม
ยืนยันว่าตนไม่ได้มีประเด็นอะไรกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะการทำหน้าที่ของตำรวจเพียงแต่ว่าอย่าเกินเส้นของกฎหมายเข้าใจว่าอาจจะทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาตนเองก็ไม่ได้อยากจะแจ้งความดำเนินคดีในมาตรา 157 กับเจ้าหน้าที่นะฮะที่ดำเนินการไปเมื่อวานนี้เพราะเจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าที่ของเขาอะแต่ที่มาที่สน.พหลโยธินเป็นเพียงการลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้นแต่ในอนาคตหากพนักงานบริษัทดิไอคอนจะดำเนินคดีเนี่ยจะใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาลก็ได้เหมือนกันโดยในวันพรุ่งนี้ศุกร์ที่ 25 จะพาพนักงานเนี่ยนะฮะไปร้องเรียนต่อสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติเพราะอยากให้ทางจเรตำรวจช่วยตรวจสอบการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่หน่อยว่าทำโดยกรอบอำนาจของกฎหมายหรือเปล่าจะดำเนินการทางวินัยอย่างไรก็ว่ากันไปคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะทางด้านคุณวิทูลเองเมื่อวานนี้ก็ยังมีการพาพนักงานของดิไอคอนเนี่ย7 คนเนี่ยนะฮะไปพบกับพนักงานสอบสวนตำรวจสอบสวนกลางเพื่อขอหลักฐานโทรศัพท์มือถือที่ถูกยึดไปตรวจสอบจากคืนที่ตำรวจเชิญตัว7 คนมาสอบสวนก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะคุณวิทูลยังบอกว่า
ค่ะ
วันนี้เหมือนถูกเจ้าหน้าที่โยนกันไปกันมานะเพราะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าได้โทรศัพท์คืนแต่เมื่อมาถึงกลับไม่มีคำตอบและไม่ได้โทรศัพท์คืนจริงๆฮะ
หือ
มีการบุกค้น 11 จุดเนาะและคราวนี้มีจุดสำคัญคือจุดที่บริษัทนะครับที่มีการบุกค้นแล้วก็ แต่เรื่องค้นผมไม่ว่านะก็คือผมเข้าใจว่ามันเป็นการทำหน้าที่แล้วเขามีหมายค้นมาแต่สิ่งที่ผม concern ที่สุดคือสิทธิเสรีภาพของพนักงานของบริษัทดิไอคอนพอเข้ามาแล้วเข้ามาเสร็จปุ๊บเชิญตัวโดยไม่มีหมายตรงเขาได้รับหมายแต่เขียนหมายนะตรงนั้นเลยแล้วก็เอาตัวมาสอบปากคำที่กองปราบปิดมือถือไม่ให้ติดต่อกับบุคคลภายนอกถ้าจะติดต่อบุคคลภายนอกก็ต้องเปิด speakerphone เริ่มเกินเลยกันแล้วเริ่มเกินเลยจากที่เคยทำกันอยู่แล้วผมเองก็ไม่อยากจะไปแจ้งความดำเนินคดี157กับทางตำรวจที่ทำหน้าที่เมื่อวานเพราะว่าผมเข้าใจว่าท่านก็ทำ
ฟ้องตำรวจนะยึดมือถือไปแล้วก็ไม่ส่งคืนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมขณะเดียวกันหนึ่งในพนักงานของดิไอคอนเนี่ยนะฮะยังกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือน้ำตาคลอเลยนะ
ค่ะ อา
บอกอยากได้โทรศัพท์คืนน่ะเพราะต้องการติดต่อมารดาที่อายุมากแล้วก็ป่วยตั้งแต่ถูกเรียกสอบก็ยังไม่สามารถติดต่อใครได้เลยรวมถึงธุรกรรมทางการเงินก็ไม่สามารถทำได้อยากจะขอความเห็นใจจากเจ้าหน้าที่หน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ